น้ำดื่มชนิดไหนที่คุณดื่มอยู่ทุกวันนี้ ถ้าคุณห่วงใยสุขภาพ ลองเปลี่ยนน้ำดื่มดูไหมครับ Blue QQ สามารถเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้เป็นน้ำแร่อัลคาไลน์ได้อย่างเหลือเชื่อ จากกระบวนการอิเล็กโทรลิซิสจึงทำให้ขนาดโมเลกุลของน้ำเล็กลง สามารถดูดซึมสู่ร่างกายได้ไวกว่าน้ำดื่มทั่วไป ไม่เพียงเท่านั้น ขวดน้ำ Blue QQ ยังช่วยเพิ่มแร่ธาตุและไอออนลบให้กับน้ำดื่มของคุณอีกด้วย ด้วยคุณสมบัติพิเศษของแร่ธาตุทั้ง 8 ชนิดในขวด Blue QQ ที่ได้ผ่านการทดสอบจากหลายสถาบันชั้นนำทั่วโลก เพียงง่ายๆ ที่จะช่วยเติมความสดชื่นให้กับร่างกายของคุณ เสมือนคุณได้ดื่มน้ำแร่จากธรรมชาติ ดูแลสุขภาพของคุณวันนี้ด้วยขวดน้ำแร่อัลคาไลน์ Blue QQ และคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง Blue QQ Feel Difference มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านหนังสือ ซีเอ็ด Book Center